เราเป็นชาวพุทธเนี่ย กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ประเสริฐสุดที่ได้มาพบพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระธรรมเจ้าเป็นสรณะ พระสังฆเจ้าเป็นสรณะ เพราะอะไร มันรักษาใจเราใช่ไหม เราสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ใจเราเนี่ย เอาเถอะนะ อาตมาว่าในทุกคนเนี่ย แม้แต่อาตมาเอง บอกกันตรงๆ ไปเลย เราก็มีจุดมุ่งหมายไปพระนิพพานที่สิ้นสุด ถึงไม่ถึงวันนี้ก็เดินต่ออีก เรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย แผนที่เรามีเป้าหมาย โลเคชั่นเราตรงนั้นละ ปักหมุดเลย ปักหมุดคือพระนิพพานใช่ไหม แต่ว่าไปถามคนในโลก ไปถามคนฝรั่ง อยากจะมาถามฝรั่งที่อยู่ชลบุรีที่มากับภรรยา เขาบอกว่า เขาเชื่อว่า เขาว่าชีวิตเขาเนี่ย เหมือนต้น เหมือนลูกแอปเปิล ชีวิตเขาเหมือนลูกแอปเปิล ลูกแอปเปิลเกิดมาจากต้นแอปเปิล เพราะฉะนั้นเขาเชื่อเลยว่าเขาไม่ได้ไปไหนหรอก เขาเกิดจากต้นแอปเปิล เพราะว่าคงจะเป็นสวนเอเดนอะไรประมาณนั่นแหละ ใช่ไหม นั่นแหละ เกิดมาเนี่ย จากต้นแอปเปิล แล้วก็มาเป็นลูกแอปเปิล แล้วเขาตายไปเขาก็จะกลายเป็นต้นแอปเปิล เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่เลย ทางพุทธศาสนาตรัสว่า พุทธเจ้าตรัสว่า กัมมังสัตเตวิภาชติยทิทัง หีนัปปนัตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวดีประณีต หมายความว่า คนมีผิวพรรณงาม คนผิวพรรณไม่งาม คนจน คนรวย คนที่ทุกข์ยากลำบาก คนที่มีฐานะ คนที่มีกิริยางาม กิริยาไม่งาม ก็เหมือนคนอยู่ในโลกนี่แหละ ถ้าทางแอฟริกานี่ก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามาเกิดบ้านเราเนี่ย โอ้ เทวดานางฟ้าไปหมด เพราะอะไร ก็เราสร้างบุญอยู่ในโซนนี้ไง เราสร้างบุญอยู่ในดินแดนเขตแดนของพระพุทธศาสนา ปุญญเขตตังโลกัสสาติ เราอยู่ในดินแดนของคนบุญ เราอยู่ในดินแดนของพระอริยเจ้า เราอยู่ในดินแดนของพระรัตนตรัย เรายังมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เห็นไหม มันก็ยังดำรงอยู่ มันยังช่วยกันอยู่ ดึงกันอยู่ใช่ไหม เพื่อไม่ให้คนส่วนใหญ่เนี่ยตกไปสู่ที่ชั่ว โดยเฉพาะเรื่องศาสนา ถ้าทุกวันนี้ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ไม่ช่วยกันเอามาเผยแผ่ โยมอาตมาว่า พฤติกรรมของมนุษย์อาตมาว่า เละ เละยิ่งกว่านี้แน่นอน แต่ที่นี่เรามีพระพุทธศาสนาห้ามใจไง โอ้ มาวัดห้ามอันดับแรก มยัง ภันเต ติสรเนนะ สห ปัญจสีลานิ ยาจามะ ยาจามะย่อมขอ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งศีล เอาไปไหน เอาไปทำไมอะศีลน่ะ ฮะ โยมเอาไปทำไม เอาไปปฏิบัติใช่ไหม เห็นไหม มาวัดมาขอศีล เอาสตังค์มา เอาดอกมา เอาผ้ามา โอ้ ข้าวสารพัดลูก เรียงเป็นตับ มาขอเอาศีลไปปฏิบัติ เห็นไหม ให้พระบอกศีล โยมคิดดูดิ แค่นี้หรือ อ้าว เรานึกถึงตัวนี้ ว่าการกล่อมเกลาจิตใจเนี่ย หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ กล่อมเกลาจิตใจเราให้เขาพูดดีใช่ไหม ทำดีใช่ไหม คิดดีใช่ไหม การพูดดี การทำดี การคิดดี มันเป็นเรื่องของกรรมที่เริ่มต้นอันดับแรกที่พระพุทธเจ้าท่านก็ว่า กายกัมเมนะวา วจีกัมเมนะวา มโนกัมเมนะวา อย่างเงี้ย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีเนี่ย พุทเธ ธัมเม สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มยายัง ที่ข้าพเจ้าล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยไปแล้ว พุทโธ ปฏิคันหตุ อัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เห็นไหม เราไม่ได้พูดชั่ว ทำชั่ว คิดชั่ว มันก็คือเริ่มต้น เห็นไหม ถ้าเริ่มต้นเนี่ย คนที่มันคิดจะลัก และสร้างการเป็นขโมยในสังคมเยอะๆ เนี่ย มันอยู่ที่ไหน ก็ใจมันตกไปแล้วนี่ มันอยากจะได้ของเขา มันก็ไปเอาของเขา ขโมยเขา โกงเขา โลภเขา ฆ่าเขา ลักเขา ผิดลูกผิดเมียเขา ดื่มกินสุราเมรัยให้สติขาดไป แล้วทำอย่างนี้ คนมีอย่างนี้เยอะๆ เนี่ย สังคมมันอยู่สุขไหม ไม่สุขหรอก นี่ไงพุทธเจ้าถึงเอาศีล การที่พุทธเจ้าให้พระสงฆ์ช่วยกันประกาศพระศาสนา ก็เอาอะไรไปประกาศล่ะ ก็เอาศีลนี่ไง ศีลนี่มันเป็นข้อที่มันแปลว่าหินน่ะ มาจากศิลานี่แหละ ให้ใจคนมันหนัก เอาธรรมะนี่เข้าไปไว้ในใจโยม ให้โยมเนี่ยหันหน้ามาปฏิบัติ สมาทานเอาศีลไปแล้ว ให้โยมปฏิบัตินะ ไม่ใช่ว่าสมาทานในวัด ออกประตูวัดทิ้งไปเลย รองเท้านั้นของใคร เออ เดี๋ยวคู่นี้สวยฉันจะเอา เอาคนคนอื่นไปเลย อย่างเงี้ยไม่ได้หรอก ไม่ดี ไม่ดี เนี่ย เราก็ไม่ทำแล้ว ศีลมันมีอยู่ในใจแล้ว นี่ไง ถ้าพฤติกรรมคนในสังคมเนี่ย พุทธเจ้าถึงเอาศีลมาปฏิบัติเนี่ย คนมีศีลมีเมตตาหมด เห็นใครก็โอ้พูดกันเหมือนคนมาวัด คุณยายแก่แล้วนั่งตรงนี้เดี๋ยวลูกหลานประคองไปเอานั่งตรงนี้อยู่ตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างเงี้ย แนะนำกัน ลูกหลานทำอย่างนี้ตรงนี้ยายย่าแม่พ่อบอกลูกหลานเห็นไหม เมตตาธรรมเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะทำให้จิตใจเรา มันนุ่มนวลลงอ่อมกล่อมจิตใจเราเนี่ย เอาศีลนี่แหละมีเมตตานี่แหละสังคมมีความสุขได้ ถ้าพระช่วยกันประกาศศีลเยอะๆนี่นะ ไม่แน่เหมือนกันนะไอ้เรื่องนี้นะมันอยู่ที่ตัวของบุคคลนะ เราอย่าไปเหมาพระนะไอ้ที่มันก็เก่งมาเลยเกเรก็เรื่องของมัน เดี๋ยว พระศาสนานี่นะโยมดูทะเล ปลาวาฬตัวโตๆเน่าแล้วมันยังซัดขึ้นฝั่งเลย มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ก็พระศาสนาก็เป็นอย่างทะเลนั่นแหละทะเลมีรสอันเดียวคือเค็มธรรมะของพุทธเจ้าก็มีรสอันเดียวคือสงบ ถ้าจิตคนเนี่ยมันไม่สงบมันถูกตีเข้าฝั่งหมดซากศพอสุภะปลาวาฬมันถูกถีบเข้าฝั่งหมด เศษอะไรต่างๆน้ำมันมันถีบเข้าฝั่งหมดสกปรกมาอยู่กับสะอาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะศาสนาก็เหมือนน้ำทะเล จิตคนเนี่ย ถ้าได้รับการฝึกฝนที่ดีแล้วนะนำความสุขมาให้เขาจะประพฤติตนปฏิบัติตน ธรรมะเนี่ยจะคุ้มครองใจตนคนทั้งหลายทั้งปวงได้ อยู่ที่การเป็นคนประพฤติที่กายวาจาและใจอย่าไปดูที่อื่นเลยและไม่ต้องไปดูคนอื่นเลยความผิดคนอื่นเห็นเยอะแยะ เราดูความผิดเรา <coughs> เราแก้ไขชีวิตเราถ้าจิตเราดูจิตเราพูดไม่ดีนะระงับได้นี่ ใครระงับก็สติไง จะพูดไม่ดีนะทำไม่ดีระงับได้นะใครเป็นผู้ระงับสตินี่ไงสติแปลว่าระลึกได้ เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีคิดไม่ดีเราระงับได้นี่ใครเป็นผู้ระงับสติไง สติระลึกรู้ระงับปุ๊บไม่ต้องพูดเป็นผ้าปิดตาซะปิดปากปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดทวารทั้งหลายจบข่าวเลย นี่แหละ ถ้าเราเป็นพระเนี่ยดูดิพระประธานพระพุทธรูป โอ้ท่านนั่งสงบดูแล้ว ไม่มีอะไรที่ จะเป็น สารูปที่งดงามเท่าพระพุทธเจ้า ศาสดา ในโลกนี้นะไปดูเถอะ อาตมาท้าให้ดู พระพุทธรูปเนี่ยอยู่ในท่าที่งดงามที่สุด ท่าปางยืนประทานพรเห็นไหมท่านั่งสมาธิหลับตาดิ่งทอดลง ไม่ได้ไป ห้อยไปแขวนไปอยู่ที่ไหน ท่านั่งตรัสรู้ ท่าขัดสมาธิอย่างนี้ ใต้โพธิบัลลังก์ งามไหมโยมอะ และสารูปที่โอฬารใหญ่โตที่สุดในโลกเนี่ย อาตมาว่าอนุสาวรีย์ใครก็ไม่เท่าพระพุทธเจ้า ใครจะสร้างตึกก็ไม่มีคนไหว้ สูง 200-300 ชั้นไม่มีคนไหว้หรอก แต่พระพุทธรูปเรา มาผ่านลำพูนเข้ามาดอยติ เห็นรูปครูบา แค่รูปครูบาเจ้าศรีวิชัย สาธุ พระสงฆ์แห่งลานนาไทยรูปหนึ่งที่มีคุณงามความดีเยอะแยะ ขึ้นไปนี่ วัดไหนมีพระพุทธรูปใหญ่โตตามข้างทาง ใหญ่โตโอฬาร สาธุ เห็นไหม ไอ้ตึกสูงๆ ไม่มีใครไหว้หรอก จริงไหมโยมว่า เออ จริงไหมล่ะ ใครไหว้ตึกก็มาบอกอาตมามั่ง ไม่มีหรอก ไม่มีใครไปไหว้ตึกหรอก ต่อให้มันแข่งกันไป 300 500 แข่งไปเถอะ แต่ไม่เท่าพระพุทธเจ้าหรอก เพราะนั้นน่ะ สารูปที่ตรัสรู้งดงามที่สุด เราถึงระลึกไง พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ต้องเอาไว้ที่ใจ เราระลึกถึงพุทธคุณแล้ว เราไม่พูดชั่ว เราระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เราไม่ทำชั่ว เราระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เราไม่คิดชั่ว เห็นไหม เพราะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่ห้อยคอเนี่ย ไม่ต้องห้อยพระก็ได้ เราไม่ต้องพูดชั่ว ทำชั่ว คิดชั่ว เรามีพระอยู่ในใจแล้ว